สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูปาหนันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับในคลิปนี้เราจะมาต่อกันเป็นบทที่สองของเอ่อภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ สำหรับ เอ่อ บทที่สองนะคะที่นักเรียนจะได้เรียนในวันนี้ก็คือเรื่องใจหาย จะหายก่อนอื่นนักเรียนต้องดูภาพก่อน ภาพประกอบก่อนนะคะ ภาพเรื่องใจหายนะคะว่ามีเหตุการณ์อะไร ในการที่ในภาพจะ บอกเรื่องราวเราส่วนหนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนดูภาพประกอบว่า มีใครทำอะไรที่ไหน นะคะ เมื่อนักเรียนดูภาพประกอบแล้วนะนะคะลำดับต่อไปนักเรียนจะต้องมารู้จักคำนำเรื่อง รู้จักคำนำเรื่องคือคำศัพท์ในบทที่สองนะคะคำศัพท์แปลกใหม่ในบทที่สองที่นักเรียนจะต้องควรรู้ นะคะอย่างเช่นคำว่าเกา ถ้าใครที่ยังสะกดไม่ได้ต้องสระเอากอเอาเกา นะคะ คำว่าแฉะ ในภาพจะมีการบรรยายภาพประกอบด้วยหมายถึงความหมายของคำนั้น เวลาอ่านแจกลูกนะคะก็อ่านว่าฉอแอะแฉะ นะคะอย่าอ่านว่าชอนะคะเด็กส่วนใหญ่บางคนติดคำว่าชอนะคะชอชิงออกเสียงฉอชอแอะแฉะ นะต่อไปคำว่าบอบออบอบอไม่เอกบอนะคะ ต่อไปคำว่าหัวหออัวหัวหออัว หออัวหัวนะคะ ต่อไปคำว่าข่าวขออาวอขาวขาวไม่เอกข่าว นะคะ ต่อไปคำว่าแอ่งอแองอแองแองไม่เอกแอ่ง ต่อไปคำว่าท้อง ทอองอทองทองไม่โทท้องนะครับ ต่อไปคำว่าโอบอโอบอโอบ ต่อไป ภาพต่อไปเป็นค่าภาพคำว่ากอดกออดอกอด ภาพต่อไป ตออะดอตัด คำต่อไปขออะงอขัง คำต่อไปสอเอียมอเสียม คำต่อไปหอลอไอไหลไหลไม่เอกไหล ต่อคำต่อไปคำว่าเต็มตอเอะมอเต็ม คำต่อไปตะโกนตออะตะกอโอนอโกนตะโกน คำต่อไปประชุมปรอะประชออุมอชุมประชุม ค่ะคำต่อไปถล่ม นะคะถล่มถอลอ อุมอถล่มถล่มไม้เอกถล่ม นะคะต่อไปคำว่าปางช้าง ปออางอปางชออางอช้างชอไม่โทช้างปางช้าง ต่อไปคำว่าขบวนนะคะตัวนี้อ่านเลยนะคะ ออกเสียงอะแต่เวลาเขียนไม่ต้องเขียนสระอะนะคะคำว่าขบวนนะคะเป็นอักษรนำนะคะต่อไป คำว่าไถถอไอไถ ต่อไปคำว่าเอาอเอาเอาต่อไปคำว่าแวะวอแอแวะ ต่อไปคำว่าแก้กอเอแกแกไม่ถูกแก้ต่อไปคำว่าเพียผอเอียเพีย ต่อไปคำว่าห่างหออางอหางหางไม่เอกห่าง ต่อไปคำว่านานนออานอนาน ต่อไปคำว่ามากมออากอมาก ต่อไปคำว่าดิ้นดออินอดินดินไม่โทดิ้น ต่อไปคำว่าคิด คออิดอคิด ต่อไปคำว่าถีบทออีบอถีบ ต่อไปคำว่าคุยคออุยอคุย ต่อไปคำว่าซุยซออุยอซุย ต่อไปคำว่าลูกลออูกอลูก ต่อไปคำว่าแรงรอเองอแรง ต่อไปคำว่าเคยคอเอยอเคย ต่อไปคำว่าเลยลอเอยอเลย ต่อไปคำว่าฝั่งฝออะงอฝังฝังไม่เอกฝั่ง นะคะฝอฝานะลูกออกเสียงให้ชัดนะคะตัวนี้คุณครูนักเรียนชอบอ่านผิดว่าเป็นฟอนะคะฝอฝาออกเสียงฝอลูก ต่อไปคำว่าเลือกลอเอือกอเลือก ต่อไปคำว่าคันคออะนอคัน ต่อไป คำว่าพักพออะกอพัก ต่อไปคำว่าเก่งกอเองอเก่งเก่งไม่เอกเก่ง ต่อไปคำว่าเกิดกอเออดอเกิด ต่อไปคำว่าเชิญชอเออยอเชิญนะคะ ต่อไปคำว่าร่วนรออัวนอรวนรวนไม่เอกร่วนต่อไปคำว่ารวมรออัวมอรวม ต่อไปคำว่าเกรงกอรอเองอเกรง ต่อไปคำว่าครับคอรออะบอครับ ต่อไปคำว่าพลิกพอลออิกอพลิก ต่อไปคำว่าอยากอยอากออยากนะคะขอโทษนะคะต่อไป หนึ่งหอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม่เอกหนึ่ง ต่อไปหลวงหอลออัวงอหลวง ต่อไปคำว่าอาสา ออาอาสออาสาอาสา ต่อไปคำว่าวิธีวออีวิทออีที ต่อไปคำว่าน้ำนออำนำนำไม่โทน้ำปออาปาปาไม่เอกป่าน้ำป่า ต่อไปคำว่ามะรืน มออะมะรออือนอรืนมะรืนต่อไปคำว่าทำงาน ทออำทำงออานองาน ต่อไปว่าจ้างวออาวาจออางอจางจางไม่โทจ้างว่าจ้าง ต่อไปใจหายจอไอใจหออายอหายใจหาย ต่อไปคำว่าเสียหายสอเอียเสียหออายอหายเสียหาย ต่อไปคำว่าหน้าเสียหอนออาหนาหนาไม่โทหน้าสอเอียเสียหน้าเสีย ต่อไปคำว่าไหลบ่าหอรอไอไหลบออาบาบาไม่เอกบา ต่อไปข้างล่างขออางอขังขังไม่โทข้างรออางอลางลางไม่เอกล่างข้างล่าง ต่อไปก็ว่าคำว่ากำนันกออำกำนออะนอนันกำนัน ต่อไปคำว่าลงมือรออกงอลงมออือมือลงมือ ตกลงตออกกอตกลออกงอลงตกลง จำนวนจออำจำนออัวนอนวลจำนวนทางการทออางอทางโกอารอการทางการ ต่อไปต้องการ ตอองอตองตองไม่โทต้องกออารอการต้องการ พยักหน้าตัวนี้อ่านเป็นคำเลยนะคะพยักหน้าเวลาอ่านนะคะเอ่อหอตัวที่อ่านจะอ่านแยกว่าพยักนะคะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะนะคะ สระลดรูปไปนะคะพยักหน้าต่อไปบริเวณต่อไปคำว่าปลอดภัยนะคะ อ้าว อันนี้คือคำศัพท์ในเนื้อเรื่องนะคะในเรื่องใจหาย นะคะ ลำดับต่อไปเราจะ อ่านจับใจความนะคะว่าเมื่อนักเรียนอ่านแล้วนักเรียนต้องจับใจความว่าใครทำอะไรที่ไหนนะคะอย่างไร นะคะเอาในเรื่องนี้คุณครูจะเริ่มอ่านเลยนะคะให้นักเรียนไปฝึกอ่านตามนะคะ ถ้าใครอ่านเองได้ก็จะเก่งมากนะคะ เช้าวันนี้ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างทั้งหมดมาประชุมกันที่ลานวัด ภูผาน้ำใส และเด็กๆอีกหลายคนตามพ่อไปด้วย ลุงกำนันบอกว่า ฝนตกหนักทำให้ดินบนภูเขาถล่ม ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมาก ทางการเกรงว่า ถ้าฝนตกหนักซ้ำอีก เกิดน้ำป่าไหลบ่าต้นไม้จะไหลตามน้ำลงมาด้วย ทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหาย จึงต้องการว่าจ้างช้างไปลากต้นไม้ ที่ล้มมารวมไว้ ในที่ปลอดภัย ใครจะไปทำงานนี้ให้มาลงชื่อไว้ หลังจากลงชื่อแล้ว ควานโพพ่อของภูผา และควานมิ่งพ่อของน้ำใส ยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินกลับมาหาเด็กทั้งสอง พ่อเอามือโอบไหล่ภูผาแล้วพูดว่า พ่อต้องไปทำงานไกลไปนานมากไม่มีใครฝึกลูกช้าง พ่อเลยจะพาใบโบกใบบัวไปปางช้างหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัด ใบโบกใบบัวจะได้เก่งมากขึ้น ภูผาจะว่าไงล่ะ ภูผาใจหายหน้าเสีย ทั้งลูกคนลูกช้างไม่เคยอยู่ห่างกันเลย น้ำใสยื่นมือมาจับแขนภูผามองหน้าให้กำลังใจ พ่อพูดต่ออีกว่า ปางช้างหลวงอยู่ไม่ไกลนั่งรถไป สองถึงสาม ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ถ้าภูผาอยากไปหาเพื่อนเมื่อไหร่พ่อก็จะพาไป ภูผารู้สึกดีขึ้น และพ่อจะพาใบโบกใบบัวไปเมื่อไหร่ครับ ภูผาถาม วันมะรืนนี้ไปพร้อมกับขบวนของพ่อ เดินลัดป่าไปแวะส่งใบโบกใบบัวที่โรงเรียนฝึกลูกช้างก่อน แล้วพ่อจึงจะไปทำงาน พ่อตอบ ภูผาและน้ำใสมองหน้ากันทำตาโต แล้วพูดออกมาพร้อมๆกัน ขอไปด้วยครับ ขอไปด้วยค่ะ พ่อของเด็กทั้งสองมองหน้ากันบ้าง ก่อนจะพยักหน้าตกลง เด็กๆที่อยู่บริเวณนั้นเมื่อรู้ข่าวว่าใบโบกใบบัวจะต้องไปอยู่ปางช้างหลวง ต่างใจหาย อยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อน จากกัน จึงตกลงพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งเหมือนเคย เพื่อนเด็กเพื่อนช้างเตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานยิ่งกว่าทุกครั้ง เล่นกันนานจนเด็กๆหมดแรงขอนั่งพัก จู่ๆน้ำใสก็ตีขาตัวเองดังเพีย ตะโกนเสียงดัง คิดออกแล้ว เรามาทำบ่อทรายให้เพื่อนเราเล่นดีกว่า แล้วน้ำใสก็อธิบายวิธีการทำให้เพื่อนๆฟัง บางคนรับอาสากลับไปเอาเสียม และถังน้ำที่บ้าน น้ำในแม่น้ำไม่เต็มฝั่ง พื้นทรายมีน้ำขังเป็นแอ่งๆ เด็กๆเลือกแอ่งที่ใหญ่ที่สุด ใช้เสียมขุดพื้นทรายในแอ่งให้ร่วนซุย จนแอ่งน้ำกลายเป็นบ่อทรายแฉะๆ ใบโบก ใบบัว โบกหูแกว่งหาง วิ่งลงบ่อทราย ใบบัวนอนตะแคง ดิ้นพลิกตัวไปมา ใบโบกใช้ท้องไถ ขาถีบทรายขึ้นขึ้นลงลง ให้ทรายเกาช่วยแก้คัน เด็กๆช่วยกันตักน้ำสาดลูกช้าง เสียงลูกช้างร้องเอิกเอิกแอกแอกอย่างสนุกสนานและมีความสุข ภูผาและเพื่อนๆเข้ามากอดลูกช้าง ภูผาลูบหัวเพื่อนช้างเบาๆ เพื่อนรักเพื่อนเล่น เราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหม คิดแล้วใจหาย ต่อไปนะคะ จะเป็นการอธิบายเพิ่มเติมความรู้ในบทนี้นะคะ ในบทนี้ที่เราจะเพิ่มเติมก็คือสระเอีย สระเอียเป็นสระผสมนะคะ เวลานักเรียนจะอ่านนักเรียน เอ่อ ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ตัวนี้สระนี้ออกเสียงยังไงนะ ให้นักเรียนดูภาพประกอบก็คือมีสระเอ สระอี ยอยักษ์ แล้วก็สระอะ ให้นักเรียนออกว่า เอ อี ยะ เอ อี ยะ เอ อี ยะ ออกเสียงเร็วๆ มันจะออกเป็นเสียงเอียนะคะ เราก็จะออก เราก็จะออกเสียงว่าเอีย สระเอีย เอ อี ยะ เอ อี ยะ นะคะ เป็นสระเอียนะคะ แล้วอีกรูปหนึ่ง เป็นสระผสมเหมือนกัน แต่ผสมแค่สามตัว เอ อี ยอ ตัวนี้ออก เอ อี ยอ เอ อี ยะ เอ อี ยะ เอ อี ยะ เป็นสระเอียนะคะ เอ อี ยอ เอ อี ยอ อย่าออกเสียงยอเต็ม ออกเสียงเยนะคะ เอ อี ยะ เอ อี ยะ เป็นสระเอีย เอีย มีอะตาม แต่เอียไม่มีนะคะ เอีย เอีย คู่กันนะคะ แล้วคราวนี้จะมาถึงเรื่องการผันวรรณยุกต์สระเอียนะคะ สระเอีย คำว่าเกียะ กอไก่อักษรกลางผันได้ครบห้าเสียง อันนี้เสียงตรีออกเสียงสูงสุดเลยนะคะ สูงสุดนะคะ กอเอียเกีย เกียไม่ตรีเกียนะเกียออกเสียงสูงสุดเลยนะคะ ต่อไปผอพึ่งเป็นอักษรสูงนะคะ ออกเสียงเพีย ออกเสียงอยู่ที่ริมฝีปากเนื้อเพีย นะคะ เพีย ออกเสียงอยู่ที่ริมฝีปากนะคะ ผอเอียเพียนะคะ อ้าว ต่อไปดู สระเอียแล้วผันด้วยวรรณยุกต์ ไม้ตรีนะคะแต่เป็นการ ผสมคำควบกล้ำปร ปรเอียเปรีย เปรียไม่ตีเปรี้ย ออกเสียง ตรีนะคะปอเอียเปรียเปรียไม่ตีเปรี้ยนะคะออกเสียงเปรี้ยนะคะ อ้าวอันนี้ สระเอียนะคะต่อไป สระเอียนะคะแล้วมีตัวสะกด ตอเอียงอเตียง อันนี้เป็นอักษรกลางนะคะเป็นเสียงสามัญ นะคะออกเสียงธรรมดา ต่อไปอักษรสูงสอเสือสอเอียมอเสียม สอเอียมอเสียมอักษรสูงนะคะอันนี้เป็นเสียงจัตวาแต่ไม่มีรูปจัตวานะคะไม่ใช่เสียงสามัญนะลูก ต่อไปลอลิงอักษรต่ำลอเอียงอเลียงเลียงไม่โทเลี้ยง ออกเสียงตรีนะคะไม้โทออกเสียงตรีอักษรต่ำลอเอียงอเลียงเลียงไม่โทเลี้ยง นะคะอ้าวอันนี้คือเรื่องวรรณยุกต์เอ่อเรื่องวรรณยุกต์และ เอ่อพยัญเอ่อสระนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องมาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดแม่กล นะคะแม่กล จะต้องสะกดด้วยคำที่สะกดด้วยนอหนู ยอหญิงนอเนนรอเรือลอจุลาแล้วลอลิง คำเหล่านี้สะกดไปจะแต่เวลานักเรียนอ่านสะกดให้สะกดเป็นเสียงนอหนู นะคะกออารอการ นะคะออกแต่สะกดเป็นตัวนอหนูนะคะออกเสียงรอแต่สะกดเป็นนอนะคะ ต่อไปคออายอ ควาน นะคะ ยอหญิงนะคะอันนี้ก็สะกดในแม่กล ออกเสียงยอหญิงเป็นนอหนู ออกเสียงยอหญิงเป็นนอหนูนะคะ ต่อไป วออาลอวานออกเสียงลอจุลาเป็นนอหนูเหมือนกันนะคะอันนี้คือมาตราตัวสะกด คราวนี้มาแจกลูกอ่านแจกลูกสระเอียนะคะก กอไก่ อักษรกลางผอพึ่งอักษรสูงพอพานอักษรต่ำนะคะดูออกเสียงต่างกันยังไง กอไก่กอเอียเกีย นะคะกอเอียเกีย พอพึ่งพอเอียเพีย พอพานพอเอียเพีย นะคะพอเอียเพีย นะคะต่อไปสระเอียกอเอียเกีย ปอเอียเปีย ขอเอียเขีย ถอเอียเถียสอเอียเสียมอเอียเมีย นะคะ ต่อไปมาตราตัวสะกดแม่กง นะคะแม่กงคือสะกดด้วยงองูตัวเดียวไม่มีตัวอื่นมาผสมนะคะอย่างเช่นคำว่าเสียงดัง ทั้งสอง มองทางปางช้าง นะคะเวลาสะกดก็สอเอียงอเสียงโดอะงอดังเสียงดัง ต่อไปนะคะ สะกดด้วยมอม้าคือแม่กลมแม่กลมก็สะกดด้วยมอม้าตัวเดียวไม่มีตัวอื่นนะคะไม่มี ไม่มีพยัญชนะหลายตัวมาสะกดด้วยนะคะมีมอม้าตัวเดียวนะคะ คำว่าจิ้มลิ้มจออิมอจิมนะจิมไม่โท จิ้มลออิมอลิมลิมไม่โทลิ้มอ่านว่าจิ้มลิ้ม นะคะ ต่อไปยิ้มแย้มยออิมอยิ้มยิ้มไม่โทยิ้ม ยอแอมอแยมแยมไม่โทแย้มยิ้มแย้ม ต่อไปแก้มนิ่ม กอแอมอแกมแกมไม่โทแก้มนออิมอนิมนิมไม่เอกนิ่ม แก้มนิ่มต่อไปอิ่มเอมออิมออิมอิมไม่เอกอิ่มอเอมอเอมอิ่มเอมนะคะ ต่อไป จะมาทบทวนคำที่สะกดด้วยนอหนูยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงและลอจุฬาเป็นมาตราตัวสะกดแม่กล นะคะ คำที่เป็นตัวสะกดมาตรานี้นะคะมีหลายตัวแต่เวลาออกตัวสะกดให้ออกเป็นตัวนอหนูเพียงตัวเดียวนะคะอย่างเช่นคำว่าช้อน ลานคนจนขุนหันบ้านเรือนเพื่อนเล่นเช่นกันบั่นทอน คำที่ไม่ตรงมาตราอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลนะคะอย่างเช่นคำว่าคูณ หาร ควาน วาน ผลบุญ บุคคล ผจญภัยพนาดร นะคะอันนี้คือคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กล ต่อไปฝึกอ่านประโยคนะคะ เจ้าของช้างประชุมที่ลานวัด เราทำบ่อทรายให้เพื่อนเล่น ใบโบกใบบัวไปโรงเรียนฝึกลูกช้าง เด็กๆและลูกช้างเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่ง ลูกช้างร้องเอิกเอิกแอกแอกอย่างมีความสุข ให้นักเรียนสังเกตนะคะคำที่เป็นคำนามคำที่เป็นประธานของประโยคเจ้าของอย่างเช่น เจ้าของช้าง นะคะประชุมเป็นกริยาที่ลานวัดเป็นกรรมนะคะ ต่อไปเรา เราเป็นนามนะคะทำเป็นกริยาทำบ่อทรายเป็นกริยาให้เพื่อนเล่นเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นในนี้หมายถึงช้าง นะคะ ใบโบกใบบัวเป็นประธานไปโรงเรียนเป็นกริยานะคะฝึกลูกช้าง ไปเป็นกริยาโรงเรียนฝึกลูกช้างเป็นกรรมนะคะเด็กๆเป็นประธาน เด็กๆและลูกช้างเป็นประธานเล่นฟุตบอลเป็นกริยานะคะที่ริมตลิ่ง นะคะ เเป็นกรรมมารับนะคะต่อไปลูกช้างร้องเอิกเอิกแอกแอกเป็นกริยาอย่างมีความสุขนะคะอันนี้ตัวขยายกริยานะคะอันนี้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ อ้าวต่อไปให้นักเรียนฝึกอ่านคิดถึงเพื่อนรัก ใจหายคิดถึงเพื่อนรัก เคยอยู่พร้อมพรักจักต้องจากกัน เคยเล่นเคยกินเคยนอน แม้นยามพักผ่อนยังห่วงหากัน ลาก่อนเพื่อนเล่นเพื่อนรัก อีกไม่นานนักคงได้พบกัน ไปฝึกอ่านแบ่งวรรคเหมือนคุณครูนะคะ แล้วคราวนี้หาคำมาเติมคำว่าใจ มีอะไรบ้างทำรูปหัวใจแล้วก็ลองหาเพิ่มเติมนะคะ ใจหาย หายใจใจเสียเสียใจแล้วมีคำอะไรอีกที่นักเรียนคิดว่านักเรียน หาเพิ่มเติมได้ให้นักเรียนหา คำว่าใจจะเป็นอยู่หน้าหรือตามหลังก็ได้นะคะลองใจดำใจดีอะไรอย่างนี้อย่างนี้นะคะนักเรียนลองหาดูมามาเพิ่มเติมความรู้ดูนะคะสำหรับบทนี้นะคะคุณครูก็ขอจบ การเรียนการสอนภาษาพาทีแล้วก็ให้นักอย่าลืมนะคะนักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดบทที่สองให้จบแต่ว่ามันจะต้องไปสอดคล้องกับวรรณคดีลำนำอีกหนึ่งบท นะคะคลิปต่อไปครูจะสอนวรรณคดีลำนำบทที่หนึ่ง นะคะเพื่อที่จะได้ทำแบบฝึกหัด ทักษะภาษาในบทที่สองได้อย่างสมบูรณ์นะคะเพราะว่าทักษะนี้จะต้องมีวรรณคดีลำนำด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ